สวัสดีครับ 1 นาที eFootball กับ FORFUN Channel จากการประกาศของตัวเกมบ่ายวันที่ 18 สิงหาคม 2022 ประกาศว่ากำหนดการอัปเดต eFootball 2023 เวอร์ชัน 2.0.0 กำหนดไว้ปลายเดือนสิงหาคมนี้ จากการอัปเดตล่าสุดจะเห็นเฉพาะบางลีกบางสโมสรเท่านั้น เรากำลังจะวางแผนการอัปเดตสโมสรและลีกต่อๆไป ขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น และขอขอบคุณความอดทนของคุณ การอัปเดตข้อมูลสโมสรที่วางแผนไว้ในเวอร์ชัน 2.1.0 กำหนดไว้ต้นเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ได้แก่ซีรีส์บีอิตาลีลีกดัตช์ลีกเบลเยียม ลีกเอิง1ฝรั่งเศส ลีกเอิง2ฝรั่งเศส สกอตติชพรีเมียร์ชิพ เครดิตสวิสซูเปอร์ลีก เดนมาร์กซูเปอร์ลีกาส่วนการอัปเดตข้อมูลหลังเวอร์ชัน 2.1.0 ที่วางแผนไว้ได้แก่ ลีกโปรตุเกสและไทยลีก ส่วนข้อมูลสำหรับสโมสรเบนฟิก้า ปอร์โต และสปอร์ติ้งลิสบอนจะใช้ได้ในเวอร์ชัน 2.0.0 นี้ ติดตามข่าวสาร 1 นาที eFootball กับ FORFUN Channel ได้ที่นี่ คลิปต่อไป สวัสดีครับ